สวัสดีครับแน็กกรทัศน์ครับ
สวัสดีครับ นัทณัฐสิทธิ์ครับ
ครับ
เหมือนเราไม่ได้เจอกัน
ใช
ใช่ไม่เจอกัน่สักพักหนึ่งเลยคิดถึงไหมครับ
โอ้ย อืม
คนหลังไมค์มาบอกว่าช่วงนี้คือพี่แม็กซ์คือฟิตมาก
โอ
อ๋อ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็ก็พยายามที่จะฟิตมากขึ้นไปเรื่อยๆนะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับทุกๆอย่างที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตครับผม
ย อืม อ
ยังไงบ้างคะ
ืม
ครับ
เขาฟิตยังไงบ้างคะน้อง
โอ้โหก็เขาเขาออกกำลังกายเป็นประจำอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับผมก็ช่วงแบบถ่ายทำซีรีส์นี่คือฟิตมากแต่พอถ่ายเสร็จก็ไม่คิดว่ายังจะฟิตอยู่ขนาดนี้นะครับผมก็
อ๋อไม่มันมีช่วงหนึ่งตามใจปากเยอะไงก็เลยต้องกลับมาฟิตหน่อยครับใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่ แบบ
คิดว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษอะไรหรือเปล่าฟิตขนาดนี้
ก็อาจจะมีในอนาคตฮะก็รอติดตามได้ครับผม
โอ้ย ใช่ก็รอติดตามได้เลยครับผม
ใช่ครับ
อืม
ใช่อาจจะมีในอนาคตนะฮะในอนาคตแต่ยังบอกไม่ได้ครับ
อ่ะอ่า อ่า
เป็นยังไงบ้างคะ Survivor วิ่งกันสนุกส
ครับ
โอ้โ
นาน
อ๋อ
ห
ก็วิ่งกันสนุกสนานมาหลายเดือนแล้วฮะแต่ว่าใกล้จะปิดกล้องเป็นที่เรียบใกล้จะปิดกล้องเต็มทีแล้วอะเนอะ
อ่า ใช
ก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามนะบอกเลยว่าสนุกตื่นเต้นแน่นอนฮะ
่
ใครเป็นซอมบี้คะ
ใครเป็นซอมบี้เหรอครับอุ้ย
อืมอืมอืมอ่ะโอ้อีใคร
ใครน้องนัท จำไม่ได้นะ
ค่ะ
หรือว่าน้องนัทเป็นเหรอ
ไม่อื
ไม่ยังต้องบอกไม่ได้ครับผมต้องรอดูฮะ
ม ใช่ครับ
ครับ
แล้วเราเป็นไงเราวิ่งหนีซอมบี้กันเหนื่อยไหม
โห
อ่า มันก็มีวันที่เราถ่าย
ก็
outdoor อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรฮะ
คือเราวิ่งหนีซอมบี้ใช่ไหม
ใช่
มีวิ่งหนีด้วยอ่ะมันมีวิ่งหนีอยู่แล้วครับมีวิ่งหนีอยู่แล้วมีวิ่งหนีอยู่แล้วแต่ไม่บอกว่าวิ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทั้ง มีทั้งวิ่งหนี ใช่ หนีอย่างเดียวไม่พอแบบทั้งหนีด้วยแล้วซีนอารมณ์ในซีนเดียวกันเนี่ยครับก็แบบจะยิ่งใช้แรงยิ่งใช้พลังเยอะเลยอยากให้ดูมากๆอุ้ยอุ้ย
ถามอีกนิดนึงจะบอกแล้วนะ เราเล่นเราเล่นเราเล่นกำลังดีกำลังดี
เออ โอเคโอเคโอเค
ใช่ครับ
อ่า
อีกนิดอีกนิดเดียวรู้แล้ว
ครับ ใช่ใช่
ใช
อยากให้เราติดตามชม่ดีกว่าฮะด้วยความที่มันมีตอนไม่ได้เยอะมากครับผมก็ถ้า spoil เดี๋ยวจะไม่สนุกครับ
อืม
ทุกคนไม่อยากรอแล้วทุกคนอยากชมแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ผมก็อยากดูเหมือนกันเนี่ยเมื่อไหร่จะปิดกล้องสักทีอีกนิดนึงครับผม
หนู ผมใช่ อืมอีกอีกอึดใจเดียวนะทุกคน
ใช่
<laughs> ไม่โอ้ยวิ่งจะชินแล้วครับแต่อันนี้คือแบบตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วเหมือนกัน
แล้วเรามีอะไรไปเจอแฟนๆอีกบ้างคะนอกจาก
อ่า
อ๋อครับก็มีกำลังจะมี fan meet tour ครับผมก็เริ่ม่เริ่มแบบปลายเดือนนี้เนอะก็อยากให้ทุกคนใครที่อ่าอยากให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเราดีกว่าครับทีม
ใช
Two Worlds นะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากไปดูเชียร์พวกเราก็สามารถตามไปได้กันเยอะๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ก็ช่วงนี้พวกเราก็ซุ่มซ้อมเตรียมตัวโชว์กันอยู่ครับก็ใครที่ว่างๆก็อยากจะชวนมาให้กำลังใจกันแบบหน้างานได้เลยนะแบบเที่ยวต่างประเทศไปกับพวกเราครับ
ใช่ ครับ ใช่
อืม
ซ้อมหรือเปล่าเพราะว่าไปแอบไปแบบว่า cover เพลงอะไรมา
โอ้
เออยังไงครับยังไงฮะ
อ๋อครับก็โหยก็เป็นแบบว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทางค่ายเขาแบบเลือกเลือกนัดไปจอยด้วยครับผมแต่ว่าเอาจริงสนุกมากๆนะเพราะว่าคือนัดเองก็ชอบ Baby Monster อยู่แล้วด้วยเราไปยิ่งแบบเป็นเพลงชิดๆมันแบบเหมือนเราได้ปลดปล่อยแบบพลังเป็นเพลงที่แบบได้ใช้ energy
ครับก็เป็นแบบเป็นแบบ
โหย
cool ๆเลยนะ
ทุกคนเลย <laughs> ทุกคนในนั้นคือมาแบบเท่มาแบบสุดยอดเลย่ฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช
ว่าเป็นแบบเป็นที่
ไอ้
ใช่แบบมาในลุคแบบว่าโหดูแบบเท่อะเท่เท่เลยทุกคนเลยใช่ครับเก่งมากน้อง
โอ้ย ไอ้แบบ ใช่ก็แบบเปลี่ยนลุคนิดนึงครับเพราะว่าในเพลงเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันแบบร็อกๆหน่อยเท่ๆหน่อยด้วยเราก็แบบ
ๆโอ้ย
โอ้ยคือถ้า
แม็กให้น้องๆเขาเฉิดฉายดีกว่าฮะเรื่องแบบการร้องการเต้นอะไรอย่างงี้ฮะผมเป็นสายให้กำลังใจครับสาย
ไอ้ อืม
support ฮะ
ป้ายไฟแล้วนะ
อะไรนะครับ
อืม
โอ้ยต้องมีแล้วโอ้ยต้องมีอยู่แล้วเนอะฮะแต่ว่าเห็นหน้าผมอ่ะมันก็ได้กำลังใจแล้วไงใช่ไหม
หรือมีแล้ว <laughs> อ
ใช่ใช่สิใช่ใช่
ืม เฮ้ย จริงด้วย
บิดหลังก่อนใช่ไหม
มีมีแรงแล้ว
โอเค
ได้กำลังใจหรือว่าอยากได้คนดิ้นด้วย
อ่ะ
ครับ ก็ อยาก ได้หมดแหละ <laughs> ให้อะไรมาก็เอาก็อยากอยากมีกำลังใจแบบนี้อยู่ข้างๆตลอดครับผมอืม
โอเค
คือเราอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว
ปีนี้ห้าครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่ปีนี้ห้าแล้ว
สม่ำเสมอ
โหก็ โหทบต้นทบร้อย <laughs> สม่ำเสมออยู่แล้วครับคนนี้ครับก็แรกๆเขาก็จะ
เปล่าเขาดูแบบ
โอ้ย ก็ดูแลดีแต่แรกๆนี่แรกเจอกันแรกๆคือแบบเกรี้ยวกราดเลยแต่ว่าพออยู่ด้วยกันนานๆมันก็
โอ้อันนั้นมันสมัยก่อนอันนั้นมันสมัยก่อน
ครับเดี๋ยวนี้พี่เขาน่ารักเสมอครับผม
ใช่ครับ
เกี่ยวกาดตั้งแต่ของน้ำแร่เรานั่นแหละ
โอ้ใช่แบบ
<laughs>
ภาพยังติดคือพ่อทุกวันนี้พ่อผมยังจำได้เลยว่าพี่แม็กต้องดื่มน้ำแร่ครับ
ใช่ครับเจอพ่อนะทีไรก็
<laughs> ขอนะ
ยำแร่ไหมลูก
เออ
ครับ
ตอนนี้ก็คือ
อืม
เองใช่ป่ะ
หมายถึงขอน้ำแร่เหรอครับ อ่าก็ <laughs> ไม่บางบางทีไม่ขอแบบแค่ทำท่าหิวน้ำก็ได้กินแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอยากกินน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นบอกมาได้เลย
โหยนั่น
ครับผม <laughs> ครับ
จริง
จากฟิตหุ่นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่มันก็ต้องพัฒนาไปรอบๆด้านครับผม
<laughs> ให้แบบทั่วถึง
<laughs> ครับ
<laughs> ครับผม
ทำอะไรอยู่บ้างคะระหว่างแบบว่ารอ
อ๋อ ครับผมก็นอกจากซ้อมแล้วอะไรอย่างงี้เนอะก็ผมก็มี
อืม
list เนอะอยากจะแบบทำ vlog ทำ vlog ของตัวเองแบบสั้นๆอะไรอย่างงี้แบบไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยก็กำลังแบบเหมือนวางแผนแล้วก็
อืม
list อยู่ว่าแบบจะไปทำอะไรดีอะไรเงี้ยในช่วงวันที่แบบว่างอะไรเงี้ย
อ่าเอ้ยว่าง ว่างๆชวนน้องนัทไปเที่ยวด้วยได้นะครับ
ได้ได้ได้โอ้ไปคนเดียวก็เหงาอะเนอะแล้วก็เออครับ
เอ้ย ได้เผื่อเผื่อคลิปจะสนุกขึ้นครับแล้วก็ช่วงนี้นั้นเองก็แบบเหมือนเดือนนี้เราก็มีเวลาว่างกันเยอะขึ้นแบบมีเวลาให้ทำอะไรเยอะขึ้นนัทก็ซุ่มซ้อมแบบเรียนดนตรีเพิ่มครับช่วงนี้แบบก็
ได้ครับ ครับ อ๋อใช่
enjoy มากๆใช่
ครับ
อืม
ครับผมก็
อืม
ฝากซีรีส์ Survival ด้วยนะครับผมของพวกเราเนอะก็ใกล้ที่จะได้รับชมกันแล้วนะครับภายในปีนี้แน่นอนนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ฝากซอมอ่าฝาก Two Worlds ของพวกเราด้วยนะครับผมก็กำลังจะเดินสายแล้วนะฮะก็อยากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับกับทีม Two Worlds แล้วก็แมนนัทด้วยนะครับ
ใช่ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ